สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนทุกท่าน ทอดปลาทูโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน อันดับแรกเราก็เอาปลามาหั่นเป็นบั้งๆ เป็นสามบั้งอย่างนี้นะทุกด้าน แล้วเราก็เอาน้ำมันมาฉีด ฉีด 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 เสร็จแล้วก็กลับปลา แล้วเราก็ฉีด ฉีด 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 ฉีดให้ครบสองด้านเลยนะทุกท่าน พอเสร็จแล้วเราก็ฉีด ฉีด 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 เสร็จแล้วเราก็เอาปลาที่เราไปฉีด ฉีด ฉีดเมื่อกี้มาเรียงไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วเราก็ยัดใส่เตาเลยนะจ๊ะ เราจะใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเมกะไบต์เมกะบิตเมกะเฮิรตซ์ประมาณ ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาดู แล้วก็ทำการกลับปลาไปที่อีกด้าน แล้วก็ยัดใส่เตา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีอีกเช่นเคย ยัด สวบ กึก คริง แตก แกรก เสร็จเรียบร้อย เป็นไงปลาสวยงามไหมครับ กรอบอร่อยเชื่อดีแดกได้ ไปทำกันดู สาธุ